สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเป๊ก สัณณ์ชัยยังเคืองเจอพาดหัวข่าวแบบนี้ถึงกับไปไม่เป็นทำเอาฮาลั่นโซเชียลเลยทีเดียวเมื่อจู่ๆเป๊ก สัณณ์ชัยสามีของดาราพิธีกรสาวธัญญาธัญญาเรศได้โพสต์พาดหัวข่าวจากสำนักหนึ่งที่ใช้คำนำหน้าว่าเฒ่าทั้งที่มีอายุเพียง สี่สิบเก้า ปีโดยเขียนเอาไว้ว่าเฒ่าวัย สี่สิบเก้า เครียดปัญหาโรครุมเร้าเปิดโรงแรมผูกคอดับคาห้องพักงานนี้เป๊ก สัณณ์ชัยถึงขั้นออกปากว่ายังไม่ห้าสิบมึงเรียกผู้เฒ่าไปไม่เป็นเลยกูขณะที่เพื่อนๆคนบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นไอจีโดยเจเจตรินคอมเมนต์ว่ากระทบกรูเต็มๆฮ่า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 อันปิยธิยาบอกว่าฮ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 ่าพี่ไม่แก่หรอกพี่เป็นอมตะกีตาร์สิริพิษบอกว่างั้นกูก็แม่เฒ่าขณะที่แฟนๆต่างบอกว่าเมื่อวานมีข่าวชนยายอายุ สี่สิบสอง ครับพี่อีกท่านบอกว่าใช่ค่ะบางที สามสิบ กว่าๆเรียกป้าไปไม่เป็นเหมือนกันอีกท่านบอกว่า สามสิบห้า บางสำนักข่าวเรียกสาวใหญ่ร้องไห้อีกท่านบอกว่าแหมมันกระทบไปทั้งระบบเลยอีกท่านบอกว่าสะเทือนใจใครหลายๆคนอีกท่านบอกว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้าเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ